สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวสะดุดปากบายป้าสุดนะคะ วันนี้ค่ะป้าสุดจะลองทำขนมเจาะหูค่ะ ซึ่งเป็นขนมชนิดหนึ่งที่จะใช้สำหรับจัดหรับหรือจัดสำรับในประเพณีสารทเดือน10ของคนใต้ค่ะ ส่วนผสมของขนมเจาะหูที่ป้าสุดใช้นะคะ ก็จะมีแป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเหนียว และแป้งหมี่หรือแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ ใช้น้ำตาล 3 ชนิดค่ะ คือน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลแว่น และน้ำตาลทรายแดงค่ะ แล้วก็มีฟักทองนึ่งบดละเอียดค่ะ ตามด้วยเกลือแล้วก็เบกกิ้งโซดาค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำซึ่งจะใช้สำหรับนวดแป้งนะคะ เรามาเริ่มกันโดยการทำให้น้ำตาลแว่นกับน้ำตาลมะพร้าวละลายก่อนนะคะ โดยการเติมน้ำนิดหน่อยนะคะ แล้วก็นำไปเคี่ยว ให้พอละลาย เสร็จแล้วก็ พักไว้ให้เย็นค่ะ จากนั้นเราก็มาผสมแป้งทั้ง 3 ชนิดเข้าด้วยกันนะคะ มีแป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเหนียว และก็แป้งหมี่หรือแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ ตามด้วยฟักทองค่ะ ป้าสุดไม่ได้ถ่ายตอนที่ผสมแป้งข้าวเหนียวกับแป้งหมี่ลงไปนะคะ เป็นอันรู้กันนะคะว่ามีส่วนผสมแป้ง 3 ชนิดค่ะ โดยอัตราส่วนป้าสุดจะใส่เอาไว้ที่ใต้คลิปนะคะ จากนั้นก็เติมน้ำตาลทั้ง 3 ชนิดนะคะ น้ำตาลแว่น น้ำตาลมะพร้าวที่เรานำไปเคี่ยวเมื่อกี้นะคะ แล้วก็พักไว้ให้เย็น น้ำตาลทรายค่ะ เกลือค่ะ แล้วก็ตามด้วยเบกกิ้งโซดานะคะ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน ค่อยๆนวดนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆเติมน้ำลงไปค่ะ อย่าเพิ่งเติมน้ำลงไปเยอะทีเดียว ค่อยๆเติมแล้วก็ค่อยๆนวด เราจะใช้เวลานวดนานพอสมควรทีเดียวละค่ะ เราจะนวดจนกว่าน้ำตาลทรายจะละลาย นวดไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆเติม ค่อยๆนวดไป อาจจะใช้เวลานวดนานสักหน่อยนะคะ ประมาณสัก 20-30 นาทีทีเดียวเลย นวดจนน้ำตาลละลาย แป้งเนื้อเนียนแน่นนะคะ นวดจนกระทั่งขึ้นเงา เดี๋ยวก็จะเห็นนะคะว่าคำว่าขึ้นเงาหมายความว่ายังไงนะคะ เมื่อนวดได้ที่ขึ้นเงาดีแล้ว เราก็จะพักแป้งทิ้งไว้1คืนค่ะ ขนมเจาะหูหรือขนมเจาะรู บางคนเขาก็จะเรียกว่าขนมดีซัม บางคนเรียกว่าเบซัมค่ะ แล้วแต่ท้องถิ่นนะคะ เป็นหนึ่งในขนมที่ใช้สำหรับจัดหรับหรือจัดสำรับ ในประเพณีวันสารทเดือน10นะคะ ของคนทางภาคใต้ค่ะ รูปร่างหน้าตาของขนมก็จะเหมือนกับโดนัทอันเล็กๆค่ะ มีรูตรงกลาง คล้ายๆกับการเจาะหู แล้วก็เหมือนกับเงินในสมัยก่อนค่ะ ในสมัยก่อนเงินเหรียญเขาจะมีการเจาะรูตรงกลาง และเมื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ล่วงลับนะคะ เชื่อว่าหากนำขนมเจาะหูไปให้ก็เหมือนกับเป็นการส่งเงินทองไปให้ใช้ในอีกภพภูมิหนึ่งนั่นเองค่ะ ทำมาจากน้ำตาลผสมกับแป้ง แล้วก็นำแป้งที่ได้มาปั้นเป็นก้อนกลมๆค่ะ แล้วก็ กดให้แบนแล้วก็ทำเป็นรูตรงกลางค่ะ ลักษณะคล้ายๆกับการเจาะหูค่ะ แล้วจึงนำไปทอดให้เหลือง นวดแป้งจะได้ที่แล้วค่ะ เริ่มที่จะขึ้นเงาเล็กน้อยนะคะ นี่ขึ้นเงาแล้วค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ได้แป้งแล้วเรามาเริ่มทอดกันเลยค่ะ การทอดขนมเจาะหูนะคะ เราจะใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ แล้วก็เตรียมน้ำมันเอาไว้ส่วนหนึ่งค่ะ ไว้สำหรับทาตอนที่เรากดแป้งให้แบนนะคะ แล้วก็เตรียมกระชอน เตรียมตะเกียบสำหรับเขี่ยขนมค่ะ แล้วก็ แผ่นอลูมิเนียมค่ะสำหรับกดแป้งนะคะ ทาน้ำมันลงไปแล้วก็กดแป้งค่ะ โดยปกติแล้วตั้งแต่โบราณมาเขาจะใช้ใบตองนะคะ เพราะว่าการกดลงบนใบตองเนี่ยมันจะไม่ติด แป้งจะหลุดได้ง่ายแล้วก็สะดวกในการทอดค่ะ แต่ป้าสุดหาใบตองไม่ได้เลย ก็เลยใช้แผ่นอลูมิเนียมที่ตัดปาท่องโก๋ค่ะ มาใช้แทนกันได้ค่ะ วิธีทอดนะคะก็คือปั้นแป้งเป็นก้อนกลมๆ แล้วก็กดลงไปให้แบนๆนะคะ แล้วก็เจาะรูตรงกลางค่ะ ค่ะ ทำไปทำมาเดี๋ยวก็จะออกเป็นโดนัทเลย ขนมเจาะหูจะวงเล็กๆค่ะ เดี๋ยว รอบถัดไปเดี๋ยวจะทำดูนะคะ เป็นวงเล็กๆ คนไม่เคยทำก็อาจจะยากสักหน่อยนะคะ ป้าสุดก็จะลองทำพยายามให้สุดความสามารถค่ะ ถ้าเราทำแป้งเล็กๆ ก้อนเล็กๆ แล้วก็บางๆเนี่ยเวลาเราหยิบเราจะหยิบยาก ดูไปก็โดนัทยังไงอย่างนั้นเลยเนาะ คล้ายๆโดนัทฟักทอง แต่เนื้อแป้งจะต่างกันโดยสิ้นเชิงค่ะ แต่ดูๆไปแล้วนะป้าสุดว่าก็พอที่จะไปวัดไปวาได้นะคะ เดี๋ยวจะมาดูรสชาติกันอีกทีหนึ่งค่ะ ว่าจะเป็นยังไง ได้แล้วค่ะ ขนมเจาะหู ลองมาชิมดูกันดีกว่า ดูเนื้อในกันดีกว่าค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ว้าว ออกมาแบบกรอบนอกนุ่มในค่ะ ใช้ได้ทีเดียวเลย อร่อยค่ะ ไม่แข็งเหมือนรอบแรกที่ป้าสุดทำนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราผสมฟักทองลงไปก็เป็นได้ค่ะ จะช่วยทำให้นุ่มขึ้นค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กำลังใจป้าสุดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ป้าสุดขอจบเพียงแค่นี้ก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ